สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผม สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า 3 ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย 8 โมงจนถึงตี 2ได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลย สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Summoners War Chronicle นะครับ เราจะมาพูดถึงกาลากอสเหมือนเดิมเลย กาลากอสรอบนี้เราจะมาพูดกันถึงพลายมืดเนาะ เมื่อกี้นี้คือ กฎเวทมนต์หรือ debuff หรือ nerf ที่ผมเลือกให้ตัวเองนะ แล้วก็ไอ้เมื่อกี้นี้ก็คือทีมที่ผมเลือกน่าจะดูทันกันเนาะก็คือทีมตรงนี้ คราวที่แล้วเนี่ยเราลงกันไอ้ Volume 2 เนี่ยที่ ซีซั่น2เนี่ยที่เพื่อนๆจะติดกันที่เลเวนมืดเนาะคราวนี้ก็จะมาเจอตัวใหม่แล้วก็คืออีตัวพายมืดกับพายลมเนาะ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คืออีฟริตมืดกับ อีฟริตอีกตัวหนึ่งแล้วแต่ธาตุเนาะ ส่วนใหญ่ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นดันที่เพิ่มเลือดดังนั้นผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้า damage เราไม่จัดพอ นะครับผมดังนั้นเลือกมาทางพายดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำให้ดูว่าวิธีการจัดการกับพายมืดกับพายลมเนี่ย จัดการยังไง คราวที่แล้ว trick คือการใช้เกาะใช่ไหมครับ buff เกาะเยอะๆแล้วก็ CC เยอะๆส่วนคลิปนี้ trick ที่ดีที่สุดแล้วกันที่ผมลองมาก็คือเราจะใช้ตัว buff ที่ลบ buff ของฝั่งตรงข้ามกับ ลบ debuff ของเราทุกครั้งที่ใช้ skill มันจะมี skill หนึ่ง เดี๋ยวผมจะ cap แล้วก็แปะให้ตรงนี้แล้วกัน ซึ่ง skill นี้ไอเขาเรียกว่าอะไร buff เนี้ยที่เราได้มาเนี่ยมันจะเป็นการเมื่อเราใช้ skill หรือ monster ใช้ skill มันจะลบ buff ของตัวเองด้วย1อัน แล้วก็ทุกครั้งที่ลบ buff มันจะเพิ่ม mana อันนี้ก็จะเป็นอีก skill หนึ่ง ซึ่งมันคือ keyword ของด่านนี้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ debuff เราจะโดนเยอะมากๆแล้วยิ่งถ้าเรายิ่งลบเยอะ mana สังเกต mana ของผมมุมขวาบนมันจะเด้งรัวๆอันนี้คือตามสัญญาเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยไอ้ซีซั่น2เนี่ยผมลืมอัดไปไอ้ด่านที่ยากคราวนี้มาลองอัดด่านยากนี้ดูกัน ว่าเป็นยังไงข้างนอกไอ้ข้างหน้าน่าเป็นพายเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอันนี้คือพายมืดกับพาย ลม อันนี้เคลียร์มอนก่อน ถ้าสังเกตดีๆเพื่อนๆ ดู mana ผมเนาะที่มันเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เห็นไหมทุกครั้งมันใช้ skill มันก็จะล้างของมัน แล้ว mana ผมก็จะเด้งเด้งเด้งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ทีมที่ใช้ก็คือทีมบ้านๆเลย อันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยนะ โดยเฉพาะจินน้ำเนี่ย จินน้ำผมปลุก 6 เอง ซึ่งเอามาใช้ได้ แต่ถามว่าตัวอื่นที่ดีกว่าไหม มี แค่ว่าผมเอามาเพราะว่าไอ้ตัว อะไรนะ แก้วน้ำผมเอาไปใช้เล่นหมดแล้ว ก็เลยเอาเกาะนี้มาแทน ส่วนพีชน้ำ ความจริงเอามาได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าผมต้องการไว ก็เลยเอา buff damage จากจินน้ำมาแทนนะครับ ลูลูน้ำก็ใช้เป็นลูลูแสงก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอก keyword คือการลบ debuff ออก แล้วมันจะได้ mana ผมเลยเอาลูลูน้ำมาแทน เพราะไม่งั้นถ้าเอาลูลูแสงมา มันจะติด buff ปีก แล้วผมจะไม่โดน debuff แต่มันก็จะเสียวๆนิดนึง ถ้าโดน debuff แล้วเราล้างไม่ทันเนาะ ส่วนอันเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆ มัน heal แล้วก็มันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราต้องพยายามเร่ง damage แล้วก็ใส่ burn ให้มันเยอะๆ แล้วก็ห้าม heal มันนะ แล้วก็อีก debuff อีก buff หนึ่งแล้วกันที่ผมได้มาจากการ์ดเนี่ย ก็คือระเบิด อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน ถ้าเจอเลเวลระเบิดสูงขึ้นก็อัพ อัพ อัพ ยัดมันได้เลย ค่อนข้างที่จะดี <laughs> ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างของผมล่าสุดเลเวล3มั้ง มันระเบิด5ตัว แล้วก็10วิระเบิด 10วิระเบิด แล้วก็ทุกๆ5วิระเบิดได้ต่อ ใช้ buff นี้ได้ต่อ ใช้ debuff นี้ได้ต่อประมาณนี้ อันนี้จะตายยากนิดนึง เมื่อกี้ผมลืมจัดการมันตอนที่มันยังไม่มี buff อันอื่นก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราก็ผ่านกับดักไป ไอ้ตรงนี้ผมลืม <laughs> เดี๋ยวพลาดไปพอดีอัดไปยังไม่ได้พากเนาะ ค่อยมาพากทีหลัง เดี๋ยวไว้ค่อยกลับมาตี เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันครับ เดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดูว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราฆ่าตรงนี้ไปก่อน เนี่ยสังเกตดีๆ มานาผมแทบจะเต็มตลอดเวลาเลย ต้องใช้ให้ทัน ผมเลยพยายามตั้ง auto ให้มันกด skill แทนผมด้วยอีกหนึ่ง อันนี้คือฆ่ามันก่อนที่มันจะ buff ตัวเอง มันก็เลยตายไปเลยเนาะ ส่วนอันนี้เพื่อนๆดู นี่ ตุ้ม ซิลลมโคตรแรง อยู่ๆก็หายไปเลย มันล้างผม แล้วก็ไอ้นี่พอดีผมใช้ไอ้นี่ด้วยแหละ ใช้ nerf ตัวเองแบบลด damage ได้ damage เพิ่มเติมจาก monster แล้วก็ลด def ตัวเอง <laughs> เข้าไปอีก ก็เลยตายไปเลยในทีเดียว แต่ไม่เป็นไรครับ เรากดเพชรได้เพื่อเป็นความไม่เสียไอตัว stamina ของ monster ที่เรามาใช้เนาะ แล้วก็ลงต่อได้สบายๆเลย เจอซิลมืดก็ไม่มีอะไรเลย รีบ debuff มัน รีบตีมัน เท่านั้นเอง แล้วเราก็กด skill รัวๆ ถ้าสังเกตผมเอากระโดดน้ำมาทำไม ผมเอามารี ให้เราได้ใช้ skill กับ monster ได้ใช้ skill รัวๆ มันจะได้ล้าง buff ล้าง debuff ล้าง debuff บนหัวมันได้เรื่อยๆ เนาะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ค่อยๆดูไปแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างไปเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้คือห้องสุดท้ายละ ก็ไม่มีอะไรละ ตึ๊ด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  อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ความจริงลากรวมได้ก็ได้นะ แต่ผม play safe ไปก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยดันเสียเกิดไปแล้ว1ที ก็เลย play safe ไว้ ถ้าเป็นอาชีพอื่น ผมก็แนะนำ ใช้ทีมนี้ได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า ก็อย่างแนะนำให้ทำตัวออเบียอยู่ดี เพราะว่ามันหลากหลายมากเลยอะ มันทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ แต่ไม่ใช่ว่าตัวอื่นไม่ดีนะ ตัวอื่นก็จะดีในคอนเทนต์อื่นๆ อย่าง PP ก็คีป อย่าง Arena ก็คีป อะไรพวกเนี้ย อย่าง ถ้าสมมุติว่าลงหอแล้วขาดฮิล หรือขาดไอตัวซับ เราก็ที่มันจะต้องบังคับลงอะนะ ก็ใช้คีน่า อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง มันออกแบบมาให้เราเล่นหลายๆตัวอยู่แล้ว ยิ่งอนาคตก็จะมีธนูเข้ามาอีก อะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ สังเกตดีๆผมก็ไม่ตีให้มันตาย เดี๋ยวระเบิดตู้มก็ตู้มเอง อะไรประมาณนี้เนี่ย จบแล้วครับ เมื่อกี้นี้ผมพลาดไอ้ตัวบอสข้างในนู้นเนาะ ผมก็เลยต้องเข้าไปตีก่อน อะไรประมาณนี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านกันเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไว้จะทำคลิปต่อไปมาเรื่อยๆ ที่เป็นประโยชน์เนาะ สำหรับซีซั่นกาลากอนนี้ซีซั่น3 โอ้ยเพี้ยน <laughs> ก็พอเท่านี้ครับผม แล้วเจอกัน คลิปใหม่ สวัสดีครับ